สวัสดีค่ะ อยู่ตรงสะพานข้ามโขงไปฝั่งลาวนครพนมนะคะ ทักทายเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่นครพนมนะ ให้ดูน้ำขึ้นเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยสะพานเนี่ยที่ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วฝั่งนู้นก็ข้ามมา สวัสดี FC สปป.ลาวด้วยนะ <laughs> มีหรือเปล่า ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ สำหรับใครที่ติดตามดูคลิปอยู่นะ เราเหลืออีก 4 คลิปเนาะ ต้องอัปเดตในเดือนนี้นะคะ คลิปความรัก 4 อัน เดี๋ยวไงฝากติดต่อด้วยนะคะ สวัสดีชาวสปป.ลาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ